บัดนี้ จางว่าฟังเอาทอนคำสอนพุทโธ วา เสินยมญาติอ่านคอคติต่างดอกต่อใจ การบอกก็บาปไว้กรรมชั่วให้มัวมองนี่เป็นของคำสอนบอนพระโคตัดไว้ นะ คอยเสียมาแสดงไว้ผู้สนใจอยากเว้นสัวหูกันทั่วว่าบาปนั้นทำแล้วกะมนมอง บาปที่ทำกรรมที่ต้องเสียน้ำจองให้เห็นผลไว้หรือดนในนั้นถึงเบิ่งไปสิเห็นแจ้ง น้ำ กรรมหุ่นแห้งกับผลนายกรรมบ่ไหลกับผลน้อยขึ้นคือกับมากน้อยหลายน้อยแล้วแต่กรรม กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทุกไฟกรรมกรรมหากจองนำสนอง จะต้องไปตามกรรมบ่อาจบืนฝืนได้ ไฟที่ทำดีไว้ ผลดีสิบังเกิดละเมิดทำสวสาไพนาสิตำต่อย นะ ซื้อว่ากรรมเพียงเล็กน้อยอย่าประมาทกะทำลงเรื่องขี้ผงอย่าไปเกียดสิเกิดภัยมหันตอง นะ คือดังผงงูหายอันตรายพิษมาดหากว่ากะตอดแล้วบ่มีเทละบ่ตาย นะ โมอาโซลาปีนายตัวน้อยเนตรเพียงใด คิดถึงใจเหลือหลายตาต่อตายกะโดยดามนะคือดังน้ำตำตองสิน้ำคองหรือน้ำแทงเลือดก็ไหลปวดเจ้าคือดำดอกดังการน้ำ กรรมที่ทำก่อนนั้นแม่นสิน้อยก็มีผลสาธุสนควรคิดอ่านขบวนที่เห็นแจ้ง
มนมนมน
นะ ขอแสดงเพียงนี้ศาสนีพุทธวาทประกาศเพียงเท่านี้สิถอยแล ง ก่อนละเดือสารทางโยงงงอย อ้อยนอน้องแงมแงบ เกือบไว้ขนาด
ไม่ยังก็น้องแงมแงบอยู่นะ
อ่าเป็นจะได
โอ้ย มันหน่อยม้วนตอนถ่ายแล้วมันน้องมองน้องแงบอยู่นะไม่ยังก็น้องแงมแงบเนี่ย
อาจจะเดินพ่อขนาด เกือบ อันถือว่า คอเกือบขาดขนาด เทศครั้งแรกขนาด
ที่ครั้งแรกกันมั้
โดย
โอ้ยมีเออพ้นหัวแล้วนะ โอ้ โอ้เพิ่นว่าครั้งแรกเพิ่นว่า
เอาครั้งแรกสำหรับมื้อนี้เนาะขนาดเนาะ
แม่
อ่าที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านไปแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมือครั้งแรกเขาเทศไลฟ์สด
เอา
อ่า
ให้